วันแรกของเดือนนะคะ วันแรกของเดือนกันยายนนะคะนะคะก็ขอให้มีความสุขนะคะ มีความแก้วนะคะได้ตำแหน่งสุดสวยโสภา สิริโสภาในอาจิน สิริโสให้มีเวลามากขึ้นเนาะในการทำคลิปเนาะทำคลิปไปให้กำลังใจเพื่อนไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ทำแน่ๆเลยนะป้าสุมิตานี่แค่คนสวยพอ <laughs> แบ่งกันคนละครึ่ง <laughs> คนละครึ่งน้องยุพินฟองเกิดนะฮะน้องยุพินมาแล้วน้องยุพินบอกสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าคนสวยคนงามนะคะ แห่งเอาเฉพาะเสาร์อาทิตย์เลยใช่ไหมจ๊ะ สบายแล้วเนาะนะคะเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงวันธรรมดาก็ได้กับคุณเพนสุดานะฮะ บอกป้าเดี๋ยวชมใหม่นะฮะจ้าหลานปุยฟ้า เสาร์อาทิตย์เนาะ เฉพาะเสาร์อาทิตย์ ป้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะนะ อ่านคิดเขียนอ่านอะไรก็นะเขียน ดีนะคะ สุมิตาว่า เป็นการนะ ก็เข้าไปสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่นะนะฮะ ค่ะนะคะอ๋อป้าบ้างแม่บ้างนะคะก็เนาะเคารพนับถือกันนะคะก็เรียกนะ ต้มใช่ไหมคะ แต่ปุ๋ยฝ้ายไม่เรียกข้าวต้มนะเขาเรียกอะไรเนาะเมื่อวานนะฮะ ค่ะเนี่ยนะคะเรานะฮะมาเล่นผ่านในอาจิน นะ นะได้หลายตำแหน่งเลยนะเนี่ยตอนนี้สุมิตาเหลือแค่คนงามและหลานปุยฝ้าย <laughs> นะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องนิรินทร์เนาะวันนี้วันอาทิตย์เนาะวันนี้นะคะ มารายงานยืนยันตัวตนกับระบบ เอ ไอ ค่ะสุมิตราออกเอกนะคะคนสวย นะ แสนสุดโสภาค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆดูสุมิตาดูโปรไฟล์เหมือนเออ ยังเด็กๆเด็กๆอยู่ <laughs> นะ ทักทายกับน้องยุพินฟองเกิดนะคะบอกว่าสวัสดีจ้านะคะสวัสดีกับน้องยุพินฟองเกิดด้วยนะคะคุณยายงุ่มง่ามนะคะคุณปานีก็ทักทายกับคุณยายงุ่มง่ามนะคะ วันพักผ่อนเนาะของหลายๆท่านนะคะหลายๆท่าน ช่วงพักผ่อนก็อาจจะ โอ้โห ชอบอ่าน เลยแต่งได้ค่ะอ๋อชอบอ่านหนังสือ นะ นะเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวบ้านเพื่อนมั่ง <laughs> นะคะ ค่ะนะคะคุณปานีนีน่านะคะคุณปาอยู่นครราชสีมาน้องนิรินทร์นี่สุมิตาก็ยังไม่เคยถามเนาะ <laughs> น่าจะอยู่ในกทม ตอนนั้นตอนนั้นช่วงนั้นรู้สึกว่าเนาะร้องเพลงได้อยู่ไม่รู้เขาให้ร้องไม่ให้ร้องก็ไม่รู้อะสุมิตาก็ร้องนะ ปรากฏว่ามีน้องพวก ค่ะน้องสาวลักษณ์เผือกอูมนะคะน้องน้องสาวลักษณ์นะคะบอกสวัสดีค่ะคุณสุมิตรานะส่งค่ะคุณยายงุ่มง่ามนะคะวันนี้สุมิตราก็ยังไม่ได้ไปห้องคุณยายเลยเนาะพอดี เพิ่งจะเสร็จธุระเข้ามาบ้านตะกี้นี่ <laughs> นะคะห้องสุมิตราก็ห้องเล็กๆนะคะ เพื่อนๆก็ได้ คอมเมนต์มานะให้เจ้าของห้องตาคนงามแสนโสภา ดังจันทราระยิบระยับ ดังดวงดาวพูดจาเพราะพิงแสนโสภีเออ เออนั่นอีก <laughs> หลานปุยฝ้ายนะหลานปุยฝ้ายก็คอยให้กำลังใจป้านะคะทำเอ่อสามคลิปนะเอ่อ คลิป stream สามคลิปก็ได้ไม่กี่วันเพิ่งจะทำได้สี่คลิปเมื่อวานเนี่ยค่ะรัก ก็นะฮะไม่ได้เจอกันนานเนาะนะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ วันนี้น้องขายของหรือเปล่าเนาะน้องสาวรักนะ นะสวัสดีเช่นกันจ้าทองปอนนะ ทองปอนนะฮะบอกมาส่งกำลังใจค่ะนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังนะฮะส่งพลังบวก ส่งพลังจักรวาลให้เจ้าของช่องไลฟ์สดค่ะขอบเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณนะคะคุณปานี ป้าสุมิตาคนสวยจ้า แสดงว่าน้องยุพินนี้สุดสวยแสนสวยส่วนมากน้องนิรินนี้จะจะขายขายของเนาะจะหยุดวันวันพระเออเออ ก็ขายดีวันพระดีค่ะพี่พวงแก้วสุดสวยโสภา สิริโสภาในอาจิน ยินดีที่พบพานที่ห้องป้าสุมิตากว่าสามนาที นะคะ ค่ะปุยฝ้ายบอกร้อนมากค่ะนะร้อนมากเนอะนะโอ้อันนี้ป้ากิจกรรมทำอะไรพวกเนี้ยนะ ส่วนมากก็ตรง challenge เนี่ยสุมิตาก็ยังนะฮะไม่ค่อยครบตรงนี้แหละ แล้วนะฮะ อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยป่ะนะฮะพี่เหมียวทักษพรบอกสวัสดีจ้ายินดีที่ได้พบกันในบ้านของสุมิตาคนน่ารักรู้เป็นนักหนาเลยจ้าก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะจ๊ะนะขอบคุณนะจ๊ะนะขอบคุณหลานปุย ช่วงนี้สุมิตาก็รู้สึกว่าจะมีอะไรนะก็เรียกมี โอ้โห เอามอบให้นิดหน่อย <laughs> ฝนตกฟ้าร้องเห็นหน้าน้องพี่ก็สบายสบายนะฮะปุยฝ้ายว่าเดี๋ยวไปอีกอำเภออรัญญประเทศน้องยุพินฟองเกิดนะฮะ น้องยุพินบอกว่าทักทายคุณปุยฝ้ายจ้านะฮะน้องพวงแก้วนะคะน้องพวงแก้ววงศกุลบอกสวัสดีพี่สุมิตาออกเอกนะคะ ค่ะสวัสดีจ้าน้องพวงแก้ววงศกุลเอ่อก็ได้ทักทายกันนะฮะ ปุยฝ้ายบอกจ้าฝ้ายจะเอาให้ดูค่ะนะเขาตรงสกุลกับหลานปุยฝ้ายนะคะเก็บเสื่อเก็บสาดเก็บหมอนไปได้เด้อนะคะทั้งพวงแก้วทั้งปุยฝ้ายนะคะน้องตุลานะคะ น้องตุลาก็เดินทางมาไกลนะคะมาจากบึงโขงหลงจังหวัดบึง วันนี้เนาะอากาศที่ อรัญญประเทศนะคะนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังของป้าสุมิตราค่ะอ่าแต่นี้มาเปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อเขาเรียกอะไรนะเปลี่ยนบทบาท <laughs> อ่าเปลี่ยนบทยันตัวตนนะคะ วันนี้สุมิตรายังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ ส่งการบ้านอะไรเนาะนะคะข้างหลังนี้คุณปานีไม่ไม่ไม่เห็นคุณปานีไลฟ์แล้วหรือว่าลดลดเวลาลง <laughs> นะคุณเกตแก้วทองดีนะคะคุณเกตแก้วว่าสวัสดีคุณสุมิตรา ประสบความสำเร็จแล้วครีเอเตอร์ป้ายแดง <laughs> สวัสดีคุณเกตแก้วเช่นกันนะคะคุณปานีบอกขึ้นเที่ยงตรงค่ะหนึ่งชั่วโมงค่ะ อ๋อนะคะคุณยายงุ่มง่ามนะคะคุณปานีก็ทักทายกับคุณยายงุ่มง่ามนะคะ <laughs> จ้านะคะเดี๋ยวไปรับไปรับตำแหน่งใหม่ นะคะ คนงามอย่างเดียวไม่พอนะคะวันนี้หยุดพักผ่อนค่ะเหนื่อยค่ะอ๋อหยุดขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะวันนี้พักผ่อนวันพักผ่อนเนาะค่ะ วันอาทิตย์เนาะก็เป็นพูดจาเพราะพิงแสนโสภีเอ่ยนะอ่านครบเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวขออ่านอีกน้อยนะ ขอบคุณน้องนิรินนะคะน้องนิรินทองคำนะ ต้องได้ตำแหน่งอีกนะท่านนะ โอเคหลานปีฟ้านะคะ ยังดีนะเรียกป้าสุมิตาเนี่ย <laughs> บางห้องก็คุณยายเฟซบุ๊กไลฟ์สดกันเนาะก็เหมือนกับเป็นการแชร์ประสบการณ์กันนะบางอย่าง เหมือนการใช้เวลาไม่นานเนาะน้องทองปอนนี่ ใช้เวลาไม่นานนะเราก็เห็นกันตั้งแต่ช่วง สะสมนะยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ก็นะได้รับกำลังแรงใจนะจากเพื่อนๆ